สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำการลบโดยความสัมพันธ์ของการบวกและการลบนะคะ เราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์การลบกันค่ะ ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญมากๆ อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมสาระความรู้ดีๆ ที่คุณครูผึ้งจะมีให้ดูกันเป็นประจำนะคะ พร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ หน้า เจ็ดสิบแปด แบบฝึกหัด สามจุดสาม การลบโดยความสัมพันธ์ของการบวกและการลบ ข้อ หนึ่ง เติมตัวเลขแสดงจำนวนในช่องว่าง และเขียนประโยคสัญลักษณ์การลบ มีตัวอย่างมาให้นะคะ บอกว่ามีนมทั้งหมด แปด กล่อง เป็นนมรสช็อกโกแลต ห้า กล่องเป็นนมรสหวาน สาม กล่อง ประโยคสัญลักษณ์การลบก็จะได้ว่า แปด ลบ ห้า เท่ากับ สาม ข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง มีโบสีฟ้าและสีแดงทั้งหมด เก้า อัน เป็นโบสีฟ้า หก อัน เป็นโบสีแดงกี่อันคะ นับสิคะ หนึ่ง สอง สาม ก็จะได้ว่า เป็นโบสีแดง สาม อัน ประโยคสัญลักษณ์การลบก็จะได้ว่ายังไงคะ เก้า ลบด้วย หก เท่ากับ สาม ประโยคสัญลักษณ์การลบ เก้า ลบ หก เท่ากับ สาม ข้อ หนึ่งจุดสอง มีไข่ไก่และไข่เป็ดทั้งหมด เจ็ด ฟอง เป็นไข่ไก่ สี่ ฟอง เป็นไข่เป็ดกี่ฟองคะ นับพร้อมกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม ก็จะได้ว่าเป็นไข่เป็ด สาม ฟอง ประโยคสัญลักษณ์การลบว่ายังไงคะ เจ็ด ลบด้วย สี่ เท่ากับ สาม ประโยคสัญลักษณ์การลบ เจ็ด ลบ สี่ เท่ากับ สาม เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการเขียนประโยคสัญลักษณ์การลบ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ถ้าชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ